วันนี้จะมาลองขับชาลีราคาเจ็ดหมื่นแต่ว่ามีอะไรที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับ อ่า ชาลีว่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรามาตลอดนะครับผมที่ทำให้เรามีเงินเติมน้ำมันหรือว่าออกไปเที่ยวต่างๆนะครับผมใครนะครับที่อยากจะเข้ามาลองเล่นเกมนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นเกมกันได้ที่แอดเจ็ดแปดเก้าพันจีนะครับผมที่นี่จบครบทุกระบบแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับแอดเจ็ดแปดเก้าพันจีรอคุณอยู่นะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับตากล้องวิวภูลี่มือเปิดชาเท้าของจริงไม่ต้องแอค ไม่ต้องแอค วันนี้จะมาลองขับชาลีราคาเจ็ดหมื่นแต่ว่ามีอะไรที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับก็จะเป็นมือยำคุณดู คุณดูท่อเขานี่อันนี้คือเป็นสูตรนะไม่ใช่เป็นอะไรหรอกไม่เป็นสูตรไงระบายทางนี้ไม่พอเราก็ต้องระบายทางบนต่อเป็นการระบายความร้อนที่รวดเร็วทันใจฮะ <laughs> เป็นการระบายความร้อนที่รวดเร็วทันใจนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับ ชาลีเอเคชาลีคันละเจ็ดหมื่นแต่มันเป็นรถหายากนะครับผมเอาใจคลาสสิกวัยรุ่นคลาสสิกเลยนะครับเพราะหายากจริงๆแหละนะครับผมซื้อมาเจ็ดหมื่นนะครับตอนนั้นน่าจะดีกว่านี้ <laughs> ไอ้นี่มือยำยำพังมดนะครับเจ้าของรถนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปลองขี่ดูเดี๋ยวเราจะไปลองขี่ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงสั้นๆไหนมาแล้วก็ได้สักสามสี่คลิปนี่โอ้ยทรงรถเหมือน chopper ที่เขาขี่ขี่กันแบบแพนสูงๆเหมือนเลยนะ รุ่นรุ่นรุ่นกระจกมีข้างเดียวครับมันเป็นสูตรไงมันเป็นสูตรอืมมันเป็นสูตรเลยนะครับผมข้างนี้ไม่ต้องใส่ใส่ข้างเดียวพอเรามองแค่ข้างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราไปลองขี่ดูชาลีก่อนเออเรารุ่นออกไปก่อนนะฮะมันเสียงดังไง ท่อมันรถมันแรงมากนะ วัยรุ่นชาลีแชร์เจ้า นี่เปิดกุญแจตรงไหนวะอ๋อ
All right.
อ๋อนี่ไงกุญแจปุ๊บอืม รุ่น chopper ดีกว่ามั้งไม่ต้องชาลีหรอกโอ้โหไอ้เชี่ยสตาร์ทสตาร์ททีเดียวเลย โอ้โหคันสตาร์ทสตาร์ททีเดียวมาเลย เอาไม่ติดมาเลยเอาไม่เปิดกุญแจทีวะ โอ้โห ฟังเสียงกัน มันเป็นสูตรอืมของจริง โอ้โหรุ่นท่อรั่ว เย้ มันก็เท่นะเว้ยบอกเลยโทษทีแล้วพี่มันหรูน้องผมไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะท่อรั่ว <laughs> ไม่ใช่สูตรรั่วอะไรหรอกท่อมันรั่ว มีกี่คันผมเอามาขับหมด โอ้โหเรื่องว่ะ อ่ะ โอ้โหไม่ต้องเดินมีคลัตช์มือด้วยพร้อม โอ้ชาลีเป็นรุ่นคลัตช์มือนะครับผมไม่รู้เลยว่ะ เมื่อกี้ผมก็นึกว่าเบรกหน้ากำเบรกหน้า แต่ลืมไปเบรกหน้ามันต้องอยู่ด้านนี้อ๋อเบรกหน้ามีแต่มีไม่เยอะมันเป็นรูด ของจริง ก็จะเป็นวัยรุ่นคลาสสิกนะครับผมแบบขี่แบบชิวๆกินลมตอนเย็นๆอ่ะรถแบบนี้ผมว่าน่าจะเหมาะขี่ชมวิวดูข้างทางดูถนนอะไรเงี้ยนะมันจะได้อารมณ์นะผมว่านะมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะเออ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย โอ้โห กลับหัวก่อนเบรกยังไงวะเบรกหลังไม่มีอ่า ดีว่ะ แย่ โอ้ย โอ้ยยังไม่หนึ่งเกียร์ครับมัน <laughs> ไอ้เหี้ย โคตรมันผมจะใส่เกียร์แบบนักแข่งระดับโลก โมโต จี พี อ่า อ่ามีกี่เกียร์วะสามเกียร์น่าจะมีสามเกียร์นะโอ้ยเฮ้ยออกตัวดูดิออกตัว <laughs> พังหมด รถกี่คันกี่คันไอ้ผู้กี่พังหมด อันเมื่อกี้น้ำมันหมดคันนี้จะหมดด้วยหรือเปล่า เอ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่ลอยไม่ลอยได้จานังยาเชื่อนังเกงเชื่ออ่ะเอ้ย ลอยมาเนี่ยออกตัวครับออกตัวโชว์ไปหนึ่งทีไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพี่ออกตัวโชว์ โอ้ยกล้อ มันยกล้อ เฮ้ยมันอะไรอยู่วะ พี่มันอะไรที่ผ่านเลยวะ อ่า ชาลีว่ะ เอาสามเกียร์ไปแล้ว เหมือนกูเหงาอ่ะเออว่ะมันเอาเรื่องเว้ยไม่มันสนุกว่ะผมชอบชอบชอบคาลีครั้งละเจ็ดหมื่นอยู่กับภูลี่มือเปิดก็ย้ำนะครับจังหวะนี้ เอาแล้ว แล้ว โอ้โห ชาลีชาลีเป็นพังแน่โอ้ยแต่เป็นรถที่แบบเก่าแต่เก่าอะรู้จักปะไม่ได้แอ้งนั่นเก่าแต่เก่ารถเก่าแต่เก่าของจริงน้ำมันจะหมดหรือเปล่าประเด็นอะ อ้าวกูขี่ตั้งนานขาตั้งไม่ขึ้น ยกล้อป่ะ เย้ดาวรถเยอะก็ต้องเติมน้ำมันหลายคันนะผมว่านะมันก็เยอะปัญหาเยอะอยู่นะการที่เรามีรถเยอะๆ เอา เอาว่ะ ฮะว่าพัง <laughs> ไอ้พัง มันพังแน่ ไม่ใช่ขี่มันพังแน่ <laughs> ผมไม่อย่างชอบเลยไอ้ยกล้อดิ โอ้ ว้าวว้าว ว้าว เออลงมาเฮียโอ้ย เออเอาดิ มันรู้ไปดิไม่พังได้ไงวะเชื่อไหมเนี่ย โอ้ยมันมันมัน อันนี้มันจริงโอ้โหไม่ต้องแอคดูคันเร่งก่อนเดินหดไม่หด ก็เอารถน้องมาขี่ให้ดูอีกคันหนึ่งนะฮะ เหมือนจะพามารั่ว วันนี้มาแล้ว รถคันเร่งไปมา ฝรั่งมอง เอาแล้ว เอาแล้ว ว้าว ไอ้เหี้ยด้วยชิบหายเลย เรามีอะไรบ้างครับเอาชาลีมาลองขี่ดูขอรถเจ็ดหมื่นท่อไม่เหมือนใครไม่มีใครคิดจะเหมือนด้วย ของจริงโอ้ โหมีแต่เบรกหลังวัยรุ่นเบรกหลังอะเบรกวัยรุ่นเบรกหน้าเบรกหลังไม่ต้องใช้นี่คือวัยรุ่นไงมันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์ของเขา มันเป็นสไตล์บ้านๆของพี่โอ้ขี่เหนื่อยเลยนะแต่มันสนุกสนุกมากครับการที่เราขี่ยกล้ออะไรพวกนี้ก็สนุกมากนะครับท่อไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครคิดที่จะเหมือนเจ็ดเคไอ้ตรงนี้สวยนะครับผมว่าเนี่ยกีเบิร์ด เจ็ดเค สวยมากสวยมากชุดยอดนะครับน้องๆวัยรุ่นชาลีก็ฝากติดตามวันนี้ด้วยนะฮะหอบจัดเลยตอนนี้เหนื่อยมากโอเคครับผมก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับชาลีเจ็ดหมื่นนี้ด้วยนะครับใครที่จะซื้อก็สามารถติดต่อมาได้นะครับขายแค่สักหมื่นหนึ่งก็พอละนะครับ <laughs> ปล่อยขายนะครับผมจะเจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆรถสองคันนะเราถ่ายที่เดียวกันหมดนะครับก็รถเป็นรถของน้องน้องโมแล้วก็ของน้องน้องโมด้วยแล้วก็เป็นน้องของพี่มอสด้วยนะครับผมก็เลยมา แล้วก็คือมาถ่ายคลิปให้ดูอะนะครับผมรถจะได้เห็นหลายคันหรือใครที่อยากจะผมก็ยังย้ำอยู่นะใครอยากจะให้ลองขี่รถก็ได้นะครับผมมาลองเอารถมาให้ขี่ดูก็ได้ครับสามารถติดต่อมาได้นะครับผมลองติดต่อมาดูนะครับผมก็เราจะขี่แบบเอา feel แบบจริงๆอ่ะเออพูดพูดตาม feel จริงๆเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมคันนี้ก็คือมันเป็นชาลีรถรุ่นเก่านะครับผมถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงนะครับผมไม่ได้แรงไม่ได้แรงอยู่แล้วเพราะมันเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าพอเราขี่ยกล้อมันก็เป็นแนวแบบขี่ชิวๆยามเย็นนะพวกนี้ได้อยู่แล้วก็ยกล้อเล่นอิชมาร์ควัน
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.